Now you're going to die.
วันนี้เรามาตีบวกกันนะครับ Simon Mignolet บวกเจ็ดตัวแรกในชีวิตนะฮะ นี่ใส่เต็มที่เลย มาบวกเจ็ดชนกันเจ็ดทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวิ่งกันเลยมันมาว่ะเฮ้ยบวกเจ็ด ถือว่าวิกฤตวันนี้ของเราผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะฮะแต่จริงๆอยากได้ A มากกว่าเนี่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ